สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้สมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองน้ำเข้ม อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผมเพิ่นจะเปิดจักตัวเดี๋ยวเขาไปสอบถามคุณพ่อกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อแนะนำตัวนะครับผม
เออ พ่อนุสันเท่าพ่อข้า
พ่อนุส
บ้านหนองน้ำเข้มหมู่ที่แปดตำบลเชียงยืน
ครับ เมื่อนี้พ่อจะมาเปิดราคาจักตัวพ่อ
เปิดราคาเปิดราคานี่แม่แม่ลูกกับอีก เอ่อกล้วยอันน้อยอันอีกกล้วยรุ่นนั้นอีกสองตัวผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ครับ ครับ
และแม่อันนี้แม่นี่อันนี้คือโคมหนึ่งนี่
ครับ
เนี่ยแม่หนึ่งเนี่ย
แม่หนึ่งกับลูกมันตัวหนึ่งเนาะ
กับลูกกับลูก
เอ่อเขามาเริ่มแม่นี่ก่อนเลยเนาะ
เออเออเริ่มแม่นี่ก่อน
เอ่อแม่นี่นี่เพิ่นมีซื้อบ่พ่อ
มีไพ่ซับ
พายสับเนาะ
เออซื้อไพ่ซับ
เราก่อเพิ่นมาทางไหนพ่อ
แม่มันเป็นกล้วยไทยกล้วยพื้นบ้านเฮา
อ๋อครับ เป็นควายพื้นบ้านเนาะ
เออ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อ
ร้อยสามสิบแปดหาสามสิบเก้า
ร้อยสามสิบแปด
สามสิบแปดขึ้น
สามสิบแปดขึ้นเนาะ
เออแต่บรุษ
ครับผม
บรุษตัวนี้
กับบรุษเนาะความสูงเพิ่นร้อยสามสิบแปดเนาะสถานะในท้องมีหรือบ่พ่อ
พึ่งทับ
พึ่งทับเนาะ
ก็ทับบักเบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้านอ่ะ
เอาก็ทับ
กับพอพันบักเบิ่มพันล้านเนาะ
เออทับแล้วมี
อ่ามีมีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะ
มี
ครับเอาไม้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผม ครับมาเบิ่ง ครับผม อ่านี่ครับผม อ่าเบิ่มพันล้านนะครับ
เออทับแล้วทับแล้ว
เบิ่มพันล้านนะครับผม อ่ามีหลอดพร้อมนะครับผมมาเบิ่งด้านหลังนะครับผม อ่ามาเบิ่งด้านหลังนะครับ ทับตั้งแต่วันที่ อ่าหนึ่ง เดือนหนึ่งหกหาเนาะพ่อเนาะ
อืม
ยังได้หามือยังบ่ทันผ่านรอบเนาะ
บอนพัน
ยังบ่ทันผ่านรอบนะครับ
เออเออ
เอาไปรุ่นเอานะถ้าผู้ใดสนใจอยากได้แม่พันธุ์เนาะครับผมอ่าอยากได้แม่พันธุ์อ่าเพิ่นมีลูกตัวหนึงเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
เอ่อมีลูกเป็นเพศเมียแม่นบ่พ่อ
เพศเมีย
เป็นเพศเมียตัวหนึงอ่าจากรุ่นในท้องของเบิ่มพันล้านกับผู้ใดสนใจจังเอาไปรุ่นไปเบิ่งกันเนาะครับยังบ่ทันผ่านรอบเนาะครับผมอัตลักษณ์แม่เพิ่นนะครับอ่างามครับสูงดีเนาะครับผมครับอ่าลำตัว อ่างใหญ่อ่างเลือกดีเนาะครับผมอ่ามาเบิ่งรอบตัวพี่น้องเขาเบิ่งนะครับหมุนจักบาทนะพ่อ หมุนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับผม ครับหมุนเลยครับผม อ่าเพิ่นเป็นเขา เขายังพ่อนี่
เขาเพื่อนจังได๋ล่ะเขาคันว่า คันเขาว่าตกกับบ่แมนเขาสั้นกับบ่แมน เป็นเขาเอียงเขาเอิ้นเขาเอียงเขาตกซ่อนบ่เขาจังซี่ฮะ
เขาขั้นซ้อนนะครับผม
ขั้นซ่อนเนาะเออ
เขาโค้งสวยเขางามนะครับ
เอองามเขาใหญ่
อ่าครับเบิง
เขาใหญ่เขาใหญ่เขากว้างดี
เอิกบ่ครับ เอิกบักพร้าวใหญ่เนาะครับเล็บแข้งเล็บขาม้นดีเนาะครับผม
อืม อืม
เอ่อสวยลำตัวดีเนาะครับหมุนอีกจักบาทเนี่ยพ่อ หมุนให้พี่น้องเขาเบิงนะครับ อ่าทาอยู่แดดเลยนะครับผม
มามาเออ
ครับผม ครับเบิ่งท้ายนะครับผม หยุดจังหวัดนะพ่อ ครับผม ครับนี่ครับ ครับมาเบิ่งโค่นหางบั้นท้ายเพิ่นเนาะครับโค่นหางใหญ่นมซีเต้าเนาะครับผมงามๆเลยครับผมแม่นี่ท้ายใหญ่ท้ายเปิดดีเนาะครับ ลำแข้งลำขาใหญ่ดีเนาะครับผม อ่าบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิเนาะครับอ่ามาเบิ่งมาชมลูกเพิ่นเลยครับผม ครับพ่อ เดี๋ยวมาชมลูกเพิ่นเลยครับผมครับ มาชมเบิ่งลูกเพิ่นเลยครับผมนี่ครับ เอาพ่อเขามาพี่เขามาใกล้ๆอันลูกตัวน้อยนี่ อ่าลูกเพิ่นนี่ ครับมาชมเบิ่งลูกเพิ่นเนาะครับผม ลูกเพิ่นนี่ มีซื้อบ่พ่อ
มีหงหยก
หงหยกเนาะ อ่า สายพันธุ์ใดพ่อ
สายพันธุ์บัก หยกมงคล
หยกมงคลเนาะมีใบมีหลอดแมันบ่พ่อ
ครับใบก็มี
ครับมีใบเนาะครับมาเบิ่งนะครับ
มีใบทีละพอมัน
ครับมาเบิ่งใบนะครับผม นี่ครับ อ่าเป็นลูกสาวหยกมงคลนะครับผมครับมาเบิ่งด้านหลังเนาะครับผม ด้านหลังนี่ก็ เพิ่น เอ่อ เกิดกำหนดคลอดเนาะครับวันที่ สามสิบกรกฎาคมหกสิบ สี่เนาะครับผม เอ่อเพิ่งได้ห้าเดือนแล้วเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยเขาได้หาเดือน
ได้ห้าเดือนแล้วเนาะครับผม ครับนี่ครับเป็นลูกสาวเพิ่นนะครับเป็นลูกที่ไหนแล้วพ่อนี่
ลูกปุ๊บตัวที่สองตัวที่สามทับบักเบิ่มพันล้านนี่ละท่านมัน
ลูก อ๋อครับอันตัวนี้เป็นลูก
ในท้อง
เป็นลูกตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สองนี่
ลูกตัวที่สองอ่าลูกในท้อง แม่เพิ่นเป็นลูกที่
ตัวที่สาม
ตัวที่สามเนาะครับผมนี่ครับได้ยางห้นนะครับเพิ่นบ่อยากให้อยู่น้ำแม่เพิ่นนะครับ
เออ
อ่าสวยงามนะครับเบิ่งท้ายโค่นหางใหญ่นะครับอ่าพ่วงหางงามนมสีเต้านะครับลูกเพิ่นนะครับอ่ามี กำไลคาดขานะครับผม ครับผมนี่ครับ นี่ครับเบิ่ง นะครับเพิ่นจากแลนมาหาหมูนะครับผม ครับนี่ทายพี่น้องเฮาเบิ่งเนาะครับผม ครับผมครับ มาเบิ่ง หัวเพิ่นเนาะครับ หัวโหนกหัวโน้นดีเขาเปิดดีนะครับลูก สาวนะครับเพิ่นลูกสาว หยกมงคลนะครับผมครับงามนะครับเพิ่นได้จักเดือนแล้วพ่อนี่
หาเดือนแล้ว
ห้าเดือนแล้วเนาะห้าเดือนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวนะครับลูกสาวเพิ่นเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอานะครับเปิดสองได้สามในท้องนะครับถ้าผ่านรอบถ้าติดนะครับในท้องแม่เพิ่นนะครับกับเบิ่มพันล้านนะครับพ่อเปิดราคาหลายปานใดพ่อ
สิบเก้าต่อได้ต่อรองได้
สิบเก้าต่อรองได้เนาะ
เออสิบเก้าต่อรอง
หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทแม่นบ่พ่อ
เออ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ
เออ
เปิดสองได้สามนะครับกับลูกสาวหยกมงคลนะครับผม ครับนะครับผมอ่าเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
ของพ่อบ่
ครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกสามแปด
หกสามแปด
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้ากับพ่อ
ท่านสนใจก็ติดต่อได้พ่อนุสันเช่าพ่อค้า
พ่อหนูสันเช่าพ่อค้านะครับ
หมู่แปดตำบลชียื่นอำเภอเมืองนี่ละอำเภอเมืองอุดรธานีเฮานี่
ครับถ้า สนใจอยากเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเข้ากับติดต่อพ่อเขามาเนาะครับผมอ่าเปิด อ่าสองได้สามในท้องเนาะครับผมอ่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเนาะครับผม ครับตัวต่อไปเลยพ่อ อ่าตัวที่สองครับผมตัวที่สองนี่ อ่าเพิ่นซื้อวางไดพ่อ
สิงโต
สิงโตเนาะครับเนาะสิงโตนี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
สายพันธุ์พื้นบ้าน
สายพันธุ์พื้น
สายพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยพ่อเขาซื้อพอมันมาแต่ว่าพอมันใหญ่เด้ พอเขาพอมันเขาขายเจ็บแสนหุ่น
ครับ
พอมันน่ะ
ครับ
พอมันมันพอมันใหญ่
ครับ
ตอนนี้ก็ได้ท่านจะว่า พอนั่นกับสายนั่นสายนี่ก็เลยมันกับบ่ได้ว่าแหละเพราะว่ามัน สายสายพันธุ์ พื้นบ้าน
ครับ
เลี้ยงน้ำกันนี่ละ
เพิ่น
กันนี่ละ
เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
อันนี้ร้อยยี่สิบสี่นี่
ร้อยยี่สิบสี่เนาะเป็นเพศผู้นะครับผม
เพศผู้
ครับผมเป็นตัวผู้เนาะครับผมมันเป็นย้อนแสงนะ
ผู้
เพศผู้เนาะครับ
ได้เจ็ดเดือนนี่
ไว้ได้เจ็ดเดือนเนาะอายุเพิ่นได้เจ็ดเดือนนะครับทายรอบตัวให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับโค่นหางใหญ่พ่วงหาง อ่า งามนะครับเสมอนะครับเล็บแข้งเล็บขาดีเนาะครับผมควายผู้ตัวนี้เนาะครับเนาะ งามนะครับผมควายผู้ตัวนี้สวยนะครับเห็นแล้วอย่าไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อบอกเขาก็ติดต่อพ่อ หนูสันเข้ามานะครับอ่าเป็นเป็นลูกอยากย่างแน่นะครับอ่าคอยเบิ่งคอยชมเอานะครับผมอ่า เอฟ ซี เฮาพี่น้องเฮาก็คอยเบิ่งเอานะครับผมก็สิย่างทายให้ พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับนี่บ่แม่นแม่มันแม่นบ่พ่อนี่
นี่ละแม่มันน่ะ
โอ้แม่มันแต่ว่าสิขายลูกออกแม่นบ่พ่อ ขายลูกออกเนาะครับอ่าพ่อเปิดราคาหลายปานใดครับอันควายผู้ตัวนี้
แปดสิบ
แปดสิบแปดหมื่นเนาะแปดหมื่นบาทต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ ต่อรองได้อยู่นะครับผมมาเบิ่งมาชมเอานะครับผม
ขายต่อรองได้อยู่
ครับของซื้อ ครับผมนี่ครับเป็นควายเพศผู้นะครับอ่าเพิ่นจะเปิดออกนะครับผม อ่าเอาคอควายผู้ออกนะครับแม่เพิ่นก็เอาไว้แม่นว่าพ่อ ครับผมแปดสิบแปดหมื่นเนาะแปดหมื่นต่อรองได้นะครับโค่นหางใหญ่ดี อ่าเล็บแข้งเล็บขาดีมีกำไลหลังกำไลหนาเนาะครับผมครับงามครับอ่าเบิ่งหัวเพิ่นเนาะครับ หัวเพิ่นเนาะครับผม อ่าครับงามนะครับ ครับมา ถ่ายให้พี่น้องเฮาชมนะครับ ครับหัวเพิ่นนะครับ หัวหมอทองนะครับอ่าหน้าตาดีนะครับลำตัวงามนะครับตัวต่อไปเลยพ่อ ตัวที่สามนะครับผมอ่าตัวที่สามนี่เพิ่นมีซื้อบ่พ่อ
ซื้อเพียก
ซื้อเพียกเนาะ
อืม
อ่าสายพันธุ์ใดพ่อ
คือสายพันธุ์นี่สายพันธุ์มันมีอยู่ซื้อมันพอมันนั่นมันลืม ของอัยการเพิ่น
ครับผม
สายพันธุ์มันดีอยู่สายพันธุ์มันใหญ่อยู่
ครับผม
บ่มันเพื่อพื้นบ้านบันได
ครับผม
สายพันธุ์ดีอยู่สายพันธุ์ใหญ่
ครับ ครับ
พอมัน
อ่าเพิ่นได้จักปีแล้วพ่อควายเผือกตัวนี้
ได้เจ็ดเดือนแล้วนี่
ได้เจ็ดเดือนเนาะครับผมอ่าความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อแม่นี่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าเนาะครับมาเบิ่งเนาะครับผมมีขวัญเนาะครับขวัญหาบเงินหาบทองเนาะครับผมอัตลักษณ์ดีแม่นี่นะครับผมสวยนะครับเบิ่งจะท้ายด้านหัวพี่น้องเขาเบิ่งเนาะครับผม หัวก็สวยเขาเปิดดีนะครับเป็นแม่ นางน้อยงามๆเลยครับผมเห็นแล้วจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเขาก็ติดต่อพ่อเขามาเนาะครับผมเบิ่งลำโตนะครับผมสวยเล็บแข้งเล็บขาดีบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
โอ้เล็บสั้นดี
เล็บสั้นดีเล็บม้อยกอดม่นดีนะครับผมอ่า
เล็บสั้นเล็บ
ลำโตยาวสวยนะครับเบิ่งท้ายนะครับผม ท้ายก็ดีเนาะครับผม อ่านะครับผมเบิ่ง ครับผม ครับ เบิ่งนะครับเป็นเอ่อเป็น เขาจนพูนเลยครับกล้วยเผือกตัวนี้ครับเป็นแม่นางน้อยๆอยู่นะครับผม เบิ่งท้ายนะครับเบิ่งโค่นหางใหญ่ดีนะครับผม ครับแข้งขาดีนะครับนมซีเต้านะครับผม อ่านมซีเต้าน้อยๆงามๆเลยครับผม ครับนมซีเต้าสวยๆเลยครับผม ครับ อ่า นมซีเต้านะครับเป็นเพศเมียแข้งขาดีนะครับผมเปิดราคาหลายปานใดพ่อ
แปดสิบ
แปดสิบเนาะครับแปดหมื่น
ครับ
ต่อแปดหมื่นบาทต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
แต่มันต่อรองได้
แปดหมื่นบาทต่อรองได้เนาะครับผม ครับมาเบิ่งมาชมเอานะครับถ้าสนใจอยากได้ควายเผือก อ่าแม่พันธุ์งามๆนะครับอย่าไปประจำข้อเข้าก็ติดต่อพ่อเข้ามาเนาะครับอ่าพ่อหนูสันเนาะครับเนาะอยู่บ้านหนองน้ำเข้มแม่นบ่พ่อ
น้องน้ำเข้มหมู่ที่แปดตำบลเชียงยืน
ค่ะ ครับผมมาเบิ่งมาชมเอา
เออมาเบิ่ง
ก็มาเบิ่งมา ชมเอาเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เนาะครับก็ต่อรองพ่อเข้ามาเนาะครับเบ้าถือกันก็ได้แม่นบ่พ่อ
ครับผู้อยากได้ช่วยเปียก ได้
ได้ถือได้นั่นเลยแม่นบ่
คือคือคือของซื้อของขายเขาต่อรองกันได้
ครับผมครับ มาเบิ่งมาชมเอาน้ำพ่อเนาะครับครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ